สวัสดีครับผมนี่ครับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการหานะครับเจ้าใบ Max นะครับผมก็มีอยู่ด้วยกัน สิบสาม วิธีนะครับผมก็อัปเดตมามากกว่าเดิมผมเคยทำคลิปนี้ไปเมื่อปีก่อนครับมีแค่ หกเจ็ด วิธีนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันว่ามีอะไรบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่ตามเกมนี้รับชมคลิปเมื่อกี้นี้ผ่านในส่วน playlist ครับ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้ในหน้าช่องครับอีกช่องนึงการกด Super Thanks ขอบคุณใต้ที่องค์ต่างก็สามารถกดได้ช่องได้เช่นกันนะครับผม ไอ้ใบ Max เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะสำหรับคนที่ไม่รู้จักใบ Max มาก่อนนี่ครับใบ Max คือหน้าตาแบบนี้นะฮะมันเป็นการอ่าเป็นการ์ดนะครับอัพระดับพลังของโปเกมอนนะครับให้พลังมันเก่งขึ้นนั่นเองก็ไอเทมชิ้นนี้นะครับค่อนข้างหายากนะครับแล้วมีจำนวนน้อยนะครับ พอเวลามีกิจกรรมเข้ามาเนี่ยควรจะคว้าไว้นะครับผมอ่ะก็นะครับไปดูวิธีใช้งานกันก่อนสำหรับใบ Max เนี่ยนะครับวิธีใช้งานเป็นแบบนี้นะครับไปที่หน้า status นะครับ ก็เงื่อนไขในการใช้ใบ Max เนี่ยนะครับผมเราจะต้องทำการนะครับรีสายฟ้า stat ให้ได้ทำลายจำกัดก่อนถ้าเกิดว่าเราไม่ทำลายจำกัดเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยเห็นช่องป่ะเนี่ยเห็นช่องแบบนี้มันไม่มีสายฟ้าให้กดเห็นไหมครับอ่าถ้าเรารีสายฟ้าได้นะครับมันก็สามารถยัดใบ Max ได้นะครับ อ่าวิธียัดยัดยังไงใช่ไหมก็ไม่ยากเลยนะครับเราก็แค่กดใบ Max เข้าไป ก็มันจะมีเริ่มต้นที่หนึ่งอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวให้ดูเนี่ยหนึ่งใบ หนึ่งใบสิบใบแล้วก็ max เนี่ยเห็นปะแล้วก็เพิ่มไปพลังก็จะขึ้นหรือจะเพิ่มทีละสิบก็ได้อย่างเงี้ยก็ได้เห็นไหมฮะ หรือจะเพิ่มนะครับ ทีละ max เลยก็ได้อย่างเงี้ยครับก็ได้ ยิ่งอ่าอ่าจำนวนนะครับ stat ที่มันบวกขึ้นเนี่ยที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยเพิ่มขึ้นเนี่ยใบ Max ก็จะใช้เยอะขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะตรงนี้ก็จะทำให้ stat ของพลังมันเพิ่มขึ้นนะครับอ่าสังเกตพลังไหมครับยกตัวอย่างเช่นโฮเนาะ stat ด้านบนคือเลือด เอช พี ใช่ไหมครับอ่าพลังเขาสูงสุดคือสองร้อยยี่สิบสี่ใช่ไหมครับเราก็ยัดไป max ไปห้าสิบสี่ก็คือบวกห้าสิบสี่นะ stat สีเขียวพลังรวมด้านบนก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ทำให้เราเพิ่มพลังได้ค่อนข้างเยอะนะอ่านี่คือข้อดีในการใช้ไอเทมชิ้นนี้นะครับผม โอเคเราไปดูนะฮะอ่าวิธีการหากันนะครับในส่วนของวิธีการหานะครับวิธีแรกเลยนะครับผมก็ง่ายๆนะครับอันนี้จะเรียง step ไปเรื่อยหาได้ง่ายๆเลยไปที่ร้านค้าครับ อ่าอันดับแรกเลยนะครับมันอยู่ที่ร้านค้าบอสโลกนะฮะ นี่ครับอ่าร้านค้าบอสโลกถามว่าอ่าบางครั้งเข้ามาเจอบางครั้งเข้ามาไม่เจอครับเราก็ทำการ refresh ได้นะครับเนี่ยพอเราทำการ refresh เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมีใบ Max มาครับราคามันแค่อ่าสี่สิบแต้มเนาะแต้มบอสโลกเราก็ซื้อได้สองใบ ก็กิจกรรมพวกนี้มันสามารถรีได้เนาะ ไม่ใช่ปัญหานะนะรีได้เห็นปะ อ่าประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของใบ max นะครับผมต่อมานะครับวิธีที่สองนะครับสามารถหาได้ที่ร้านในส่วนของสหพันธ์นะครับ นี่ครับร้านสหพันธ์ก็มีขายเหมือนกันนะครับใช้สองร้อยแต้มสหพันธ์นะครับในการแลกสิบใบนะครับก็เหมือนกันนะครับก็ทำการ reset ได้ refresh ได้นะครับผมก็จะสามารถซื้อซ้ำได้นั่นเองนะครับตรงนี้ อ่าโอเค เรามาดูวิธีที่สามกันนะครับวิธีที่สามแน่นอนครับมันอยู่ในสหพันธ์ใช่ไหมครับเราก็เข้าไปที่นะครับอ่าหมวดการเล่นนะครับสหพันธ์ได้เลยนะครับ หมวดการเล่นสหพันธ์เนี่ยนะครับก็อ่าสามารถที่จะรับใบ max ได้ถามว่ารับยังไงใช่ไหมครับก็ดูจากนะครับรางวัลนะครับในการเล่นนะครับคือปกติเราก็เล่นงานสหพันธ์แล้วเนาะเราก็จะมีคะแนนมีแต้มมีกลุ่มมีระดับใช่ไหมครับอ่ะเรามาดูรางวัลกันนะครับ อ่ะแน่นอนครับนี่รางวัลอยู่ตรงนี้ครับรางวัลเนี่ยมันจะแบ่งแยกตามระดับกลุ่มเนาะก็สูงสุดเนี่ยกลุ่มราชาเทวดาเนี่ยจะได้ถึงสามร้อยใบเลยนะแล้วก็กากสุดเนี่ยคือทั่วไปสามจะได้แค่สิบใบเท่านั้นอย่างผมอยู่ชั้นกลางสามใช่ไหมผมจะได้แค่สี่สิบห้าใบ อะไรประมาณนี้เนาะถามว่าบัตรพวกนี้ได้ตอนไหนครับได้ตอนสิ้นเดือนนะก็คือจบซีซั่นสิ้นเดือนเขาจะแจกให้เราประมาณนี้ อันนี้ก็คือวิธีการ อ่าเขาเรียกว่าอะไรได้รับนะครับใบ max จากการเล่นอ่าในส่วนของสหพันธ์นั่นเองนะครับผมถัดไปนะครับวิธีที่สี่นะครับวิธีการได้ในของใบ max นะครับผมวิธีที่สี่ก็คือให้เราลงในส่วนของพันธไมตรีนะครับผมถามว่าพันธไมตรีดูตรงไหนครับก็เข้าไปที่ตรงนี้นะครับผมมันจะมีอยู่นะครับในส่วนของการแข่งนะครับผมตรงนี้ แชมเปี้ยนลีกตรงนี้ครับก็มันจะเป็นรางวัลเนาะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับก็อ่ามันจะมีอยู่ในสองส่วนนะครับอันนี้วิธีที่สี่นะมีสองส่วนส่วนที่หนึ่งเนี่ยให้เราดูที่รางวัลประจำสัปดาห์นะครับนี่ครับก็ถ้าเราชนะเนี่ยอ่าเริ่มตั้งแต่ห้ารอบเนาะจนถึงสามสิบห้ารอบเนี่ยห้ารอบจะได้ห้าใบสิบห้ารอบได้สิบใบแล้วก็สามสิบห้ารอบเนี่ยนะครับได้ยี่สิบใบเพราะนั้นหนึ่งสัปดาห์เนี่ยถ้าเราคิวได้สามสิบห้ารอบเนี่ยเราจะได้ใบ max ทั้งหมดสามสิบห้าใบฟรีๆเลยนะครับผมต่อมานะครับผมก็ อาจจะเป็นในส่วนของรางวัลนะครับรางวัลจบซีซั่นนะรางวัลจบซีซั่นเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นสามส่วนเอาส่วนที่หนึ่งก่อนแล้วกันรางวัลอันดับก่อนแล้วกันนะฮะก็ลำดับที่หนึ่งเนี่ยจะได้ถึงห้าร้อยใบเลยนะครับแล้วก็อ่าอันดับ top แปดจะได้ร้อยใบนะครับรางวัลเข้าร่วมห้าสิบใบแล้วก็เพื่อนของแชมป์สิบใบอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลอ่าการจัดอันดับที่เราจะได้รับใบ max จากกิจกรรมพันธไมตรีแชมป์นะครับผม เนาะ โอเคนะแล้วก็นอกจากนี้นะครับรางวัลสะสมแต้มอย่างเงี้ยผมได้ห้าร้อยแปดสิบห้าคะแนนห้าร้อยแปดสิบห้าคะแนนเนี่ยผมจะอยู่ rank ประมาณที่นี่ครับสี่ใบเห็นไหมฮะสูงสุดเนี่ยของกิจกรรมนี้อยู่ที่ สองพัน แต้มขึ้นไปจะได้แปดสิบใบกากสุดเลยนะครับศูนย์ถึงเก้าสิบเก้าคะแนนได้หนึ่งใบนั่นเองนะครับอันนี้คือวิธีวิธีที่สี่นะในการหาใบ max นะครับผม อ่าต่อมานะครับวิธีที่ห้าเนี่ยก็ง่ายๆนะครับ วิธีที่ห้าเนี่ยนะครับให้เราไปที่ภารกิจสนุกนะครับ ถามว่าได้ยังไงเนาะก็คือเราทำ quest กิจกรรมในเกมแหละนะครับนี่ครับครบ สามสิบ แต้มเราจะได้รับ สอง ใบนะครับ แล้วก็อีกจุดนึงเนี่ยนะครับอ่าวิธีที่ หก เลยแล้วกัน วิธีที่หกเนี่ยให้เราทำให้ครบ หนึ่งพัน แต้มนะครับ เราก็จะได้ทั้งหมด สามสิบ ใบนั่นเองนะตรงนี้นะ อันนี้คือวิธีง่ายๆเลยนะครับผม อ่าโอเคไปดูวิธีถัดไปกันเลยนะครับ วิธีที่เจ็ดเนี่ยนะครับก็มาจากการกวาดล้างนะครับ แม่บ้านโปเกมอนเนาะ ก็มันจะอยู่ในอ่าหอ tower นะครับหอ พี เค นี่ครับมันก็จะมีโอกาสนะครับในการ drop ใบ max มาให้นะครับตรงนี้จริงๆเรามากดใบ max ตรงนี้ได้นะครับ ได้บ่อยมากนะบางทีมันก็จะไปโผล่ที่ทาท่ายิมก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะมาออกที่หอ พี เค หรืออ่าหอต่อสู้ เยอะที่สุดนะครับ ประมาณร้อยละแปดสิบเปอร์เซ็นต์จะมาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวิธีที่เจ็ดนะครับที่เราเข้ามาหาได้ แล้วก็ในนี้จะมีของอื่นๆนะครับอีกมากมายเลย แต่ว่าเราโฟกัสไปที่ใบ max ใช่ไหมครับ ก็ให้มาดูที่หอ พี เค นะครับ มาบ่อยมากๆนะครับผม โอเคนะครับ ถัดไปนะครับ เราไปดูวิธีถัดไปกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของวิธีที่แปดนะครับ วิธีที่แปดนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของทีมข้ามเซิร์ฟนะที่เราเล่นกันทุกกลางวันกันทุกวันอยู่แล้วเนาะก็นะครับมันจะมีนะครับ drop ใบ max ด้วยนะครับบางด่านนะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ แล้วเล่นช่วงกลางวันเนี่ยไม่ได้สองเท่าด้วยนะครับ ก็ค่อนข้างดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่ครับ พอจบ wave เก้านะครับ wave สุดท้ายของมันเนี่ยนะครับ มันก็จะได้รางวัลมานะครับ ประเด็นคือแม่งได้สองเท่าด้วยนะครับทำให้เราได้ของรางวัลค่อนข้างดีตรงนี้นะครับผมนี่ครับเห็นไหมฮะได้ใบ max มาแปดใบเลยนะครับ ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้กันทุกวันนะครับ ผมได้ทุกวันเลยนะครับ ตรงนี้ใบ max นะครับ อ่ะโอเคนะครับ เราไปดูในส่วนของอ่ะวิธีถัดไปกันดีกว่านะครับ วิธีนี้ก็ง่ายมากๆนะครับ วิธีที่เก้าไปดูกัน วิธีที่เก้าเนี่ยให้เราเข้ามาที่ Union นะครับผมแล้วก็ไปที่ร้านค้า Union นะ เดี๋ยวผมรับของก่อนนะครับ เราสามารถมารับของจากนี้ได้ฟรีๆนะ ในส่วนของร้านค้า Union เนี่ยถามว่าเข้าไปดูอะไรนะครับอ้าวเข้าไปดูใบ max นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะฮะสามารถซื้ออ่าเอาแต้ม Union เนี่ยนะครับที่เราจะทำกิจกรรมพวกนี้ก่อนเนาะแล้วก็ไปซื้อที่ร้านค้าได้นี่ครับ มันจะอยู่ที่ร้านค้าบ้านเลี้ยงนะครับ เป็นร้านค้าอ่าร้านที่สามนะครับผมนะครับ เราสามารถซื้อเอาแต้มมาซื้อได้เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ อันนี้คือของที่มันมีขายนะครับผม นี่ครับใบ max จะอยู่ที่ร้านที่สามนี่ครับ นี่ราคา ยี่สิบ เองนะครับผมก็สามารถหาซื้อได้นะครับ จากอ่าร้านค้าบ้านเลี้ยงตรงนี้ได้นะครับผมตรงนี้นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของอ่าวิธีที่สิบกันวิธีสิบก็จะง่ายมากนะครับผม ในส่วนของวิธีที่สิบเนี่ยให้เราไปที่อ่า บ้านสัตว์เลี้ยงกัน บ้านสัตว์เลี้ยงที่มันจะมีโปเกมอนที่เราไปปล่อยในรั้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู ตรงนี้นะครับมันก็จะมีโอกาสสุ่มให้เราได้รับใบ max ได้เช่นกันนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอทำกิจกรรมตรงนี้ก่อน มันเป็น quest เราจะต้องทำเนาะ อ่ะโอเค ประมาณนี้นะ อ่ะเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรานะครับเข้าไป อ่าในส่วนของ อ่าบ้านเลี้ยงได้เลยนะครับ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเฮ้ยมันรับไอเทมได้ด้วยเหรอนี่ครับ เราสามารถกดนะฮะไปที่รายได้บ้านเลี้ยงตรงนี้ได้นะ นี่ครับมันจะมีใบ max drop มาอยู่ตรงนี้นะ มันก็จะสุ่มมาให้เราเนาะก็ได้ทีละหนึ่งใบสองใบบ้างอะไรประมาณนี้ รวมถึงเพชรด้วยนะครับ เราก็จะมีโอกาสได้เพชรจากตรงนี้แต่ว่ามันเป็นส่วนน้อยนะครับ แต่ว่าหนึ่งใบก็มีค่านะครับ สามารถที่จะกดเพิ่มพลังได้ด้วยนะครับ ตรงนี้อ่ะก็ มาลองรับกันดูนะครับสำหรับตรงรางวัลบ้านเลี้ยงตรงนี้นะครับผม ต่อมานะครับวิธีที่สิบเอ็ดเนี่ยจะเป็นกิจกรรมนะครับ นานๆจะมาทีนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับใช้เพชรนะครับ รับใบ max นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมก็เป็นกิจกรรมเนาะก็ได้มากได้น้อยขึ้นอยู่กับการใช้เพชรนะครับของแต่ละคนนะครับผม อ่ะประมาณนี้ดูที่ต่อไปกันเลย แล้วก็นะในส่วนของวิธีที่สิบสองนะครับวิธีที่สิบสองเนี่ยนะครับมันจะอยู่ที่กิจกรรม ซี เอ็ม ซี นี่ครับ อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราสุ่มโชคดีเราก็ได้ใบ max ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบใบเลยนะฮะก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับตรงนี้นะฮะอ่ะต่อมานะครับก็ปิดท้ายกันด้วยอ่ากิจกรรมพวกหน้าเพจของ Poke Saga นะครับมันก็จะมีแจกบ้างอะไรบ้างนะก็เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับตรงนี้ อีกหนึ่งวิธีเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกกิจกรรมหน้าเพจนะฮะ ก็มีหลากหลายกิจกรรม ยกตัวอย่างเช่นวันหยุดฤดูร้อนมันก็จะมีพวกใบ max อะไรให้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันเป็นช่วงเวลานะปีหนึ่งอาจจะมีกิจกรรมอีกสักครั้งหนึ่งนะอ่ะโอเคประมาณนี้ อ่ะก็นะครับอีกอีกหนึ่งวิธีแล้วกันอันนี้ผมแถมให้นะ ก็ จะเป็นในส่วนของวิธีที่สิบสี่แล้วกัน ก็ใบ max เนี่ยนะฮะสามารถหาได้จากนี้เลยนะครับป้ายการต่อสู้นั่นเอง นี่ครับก็ได้ทั้งระดับปกติหรือระดับเติมพาร์ทนะครับได้เหมือนกันเนาะตรงนี้ใบ max นะก็มาหาจากตรงนี้ได้เนี่ยมีเยอะอยู่นะครับตามระดับเลเวลเลย นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าชอบคลิปนี้นะครับรบกวนก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้ามันโซนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็กระดิ่งไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ